สวัสดีครับร้าน Maxcom2 นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมเป็นผล test จอนะครับผมเป็น MSI Curve นะครับจอ Curve นะครับผม จอโค้งนะครับรองรับ เฮิร์ตอยู่ที่ 165 เฮิร์ตซ์นะครับสูงสุดนะครับตอนนี้ปรับเป็น 60 เฮิร์ตซ์นะครับ จอจะเป็น 32 นิ้วนะครับการแสดงผล จะเป็น refresh rate อยู่ที่ 1 millisec นะครับผม ไร้ขอบนะครับตัวนี้ โมเดลจะเป็น AG32C นะครับ
ลูกค้าชื่อชลสิทธิ์
นี่ครับ
จอของลูกค้าชลสิทธิ์
ความละเอียดที่ใช้หน้าจอตอนนี้อยู่ที่ 1920 นะครับคูณ 1080 นะครับก็คือ Full HD นะครับ Refresh rate นะครับอยู่ที่ 60 นะครับตอนนี้ที่ปรับ ความลึกของสีอยู่ที่ 8 บิตนะครับการแสดงสีอยู่เป็น RGB พื้นที่สีเป็น SDR นะครับผม จะมาดูผลขีด บนหน้าจอหรือเม็ดดอทนะครับหรือฝุ่นใต้จอกันนะครับ ผมจะเลื่อนไปช้าๆนะครับ ภาพอาจจะเป็นเส้นหน่อยนะครับผม หน้าจอ
ไปไหนล่ะ
โทรศัพท์อัดได้แค่ 30 เฟรมนะครับ
ตัวแสบไปไหนล่ะ
คุณชลสิทธิ์
ดูจากตาเปล่าตอนนี้ยังไม่มีรอยบนหน้าจอนะครับผม
ชล
ยังไม่เจอเม็ดดอทหรือฝุ่นใต้จอเลยนะครับ
อ้าว
มาเทสสีนะครับ
ภาพไม่ติดพัดลมไม่หมุน ตอนนั้นเขาเทสต่อยังเทสเปิดติดกันอยู่เลย
นี่ครับ ผมจะเปิดให้มันรันสีไปเรื่อยๆนะครับ
ใต้โต๊ะ หนูหาประกันให้พี่หน่อยดิ โทรหา MSI ก็ได้
ไหนดู
เช็คเด็ก
มันเป็นจริง
เหรอ
แม็กกี้บอก
ใช่เหรอ
ประกันร้านกูถามมันเมื่อเช้าเนี่ย
580ตัวนี้นะที่เอกบอกเหรอ เขาบอกประกันร้าน เดี๋ยวต้อง
การแสดงสีปกตินะครับผม
รอพี่แม็กเอาอีกเอาไปไหนก่อน เอาไว้นี้ก่อนก็ได้
นี่นะครับดับสนิทไม่มีแสงกวนนะครับ
ว่า
จะดูเป็นเพจหลังนะครับผม นี่นะครับตอนนี้จะเป็น D-Sub นะครับผม
เขาบอกว่า
พอร์ตที่รองรับจะเป็น DisplayPort HDMI แล้วก็ D-Sub นะครับ จะมีอะแดปเตอร์นะครับ ผ่านนะครับ